ครับสวัสดีครับวันนี้คิดเป็นทำได้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับก็มาพบกับ Honda Wave 125 นะครับนะ Wave 125 ตัวนี้เป็น Wave X นะครับนะ125 ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับเป็นปาดเปรียวหน่อยเล็กๆนะครับเขาจะต่อพ่วงข้าง ติดตั้งพ่วงข้างนะครับแบบใช้ สลักแต่แบบครอบฮะเป็นแบบครอบนะครับตัวนี้จะครอบลงเข้าไปตรงนี้ นะครับนะ ชุดครอบวันนี้นะครับทุกท่านต้องไปติดตั้งเองนะครับผมทำให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าจะทำให้ก็คือต้องเอารถมาเอาแบบมานะครับนะ ทีนี้ผมมีแบบผมถึงทำได้เพราะนั้นทำมาสั่งผมก็จะทำให้ไม่ได้นะครับทำได้ในแบบเจาะคออย่างเดียว นะครับนะอันนี้เป็นการว่าเข้าใจกันแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องทำอย่างแม่นยำนะต้องมีน็อตมีอะไรตรง นะครับต้องใช้แบบจริง นะ วันนี้ก็ การติดตั้งก็เป็นแบบสลักนะสลักตัวนี้ก็จะเหมือน เวฟยูบ็อกนะฮะเหมือนเวฟยูบ็อกเลยตัวนี้ นะจะเหมือนเวฟยูบ็อกเลย นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาใส่กันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดตั้งแล้วมันจะเป็นอย่างไร ครับตัวนี้ก็เป็นพ่วงข้างที่เราจะติดตั้งกับเวฟ125นะครับกำลังแต่งตัวทำหน้าปะแป้งอยู่ครับ นะเดี๋ยวเราก็ เจอกันแน่นอนนะครับดูว่าจะสวยงามขนาดไหน เอาละเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับนะนี่นะครับโฉม หน้าโฉมตัวของเวฟ125ตัวนี้น่าใช้นะครับน่าใช้ถ้าใครมีก็ใช้ได้เลยใช้ได้ดี ติดตั้งรถพ่วงติดตั้งพ่วงข้างก็ง่ายนะครับนะ นี่ครับ X เวฟ X 125นะ เปิดเบาะมาเลยครับ หน้าของขอบไว้ก่อน โอเคเรามาใส่กันตรงนี้ นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเอาคัดตกออกเลยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะใส่ด้วยน็อตตัวนี้นะครับเป็นน็อตหัว บัมนะครับมันจะได้ไม่ยันเบาะนะครับเป็นหกเหลี่ยมด้านในนะครับเป็นน็อตจานดิสของ รถเวฟนะครับ เราก็เอามาเจาะใส่แทนเนี่ยใส่ปุ๊บจะเต็มเลยครับนี่ นะมันจะจมเดี๋ยวมันก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ พอเวลาเราใส่ไปเนี่ยนะเราจะเจาะรูน็อตเนี่ยนะครับ เนี่ยเราจะเจาะรูน็อตให้มัน จมบูทไปเลยครับเนี่ยฮะ ทะลุบูทเลยแล้วมันก็จะไม่ยันเบาะนะครับโอเค ใส่ไปเลยครับ แล้ว ก็วางตัวนี้เลย
น็อตหัวมันจะต่ำนะพอน็อตหัวต่ำมันก็จะใส่ไม่เบาะมันไม่โดน ใส่แค่สองตัวนะครับสองตัวก็พอข้างหน้าไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ
ดันหน่อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยสองรูนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็ปิดนะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่อยู่แล้วครับ ไปเลยครับ จะมีตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวผู้แล้วทีนี้สลักนะครับใส่เข้าไปปุ๊บนี่จะอยู่แบบนี้นะครับ หนึ่งชุด แกถอดออกได้ง่ายครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดเพราะเราทำตัวเนี้ยหลบมานิดนึงตัวเนี้ยหลบนิดนึงครับนะโอเคแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะฟั่มไปข้างหน้านิดนึงนะครับไม่เที่ยงตรงพอดีนะฮะไม่เอ็นมาข้างหลังนะครับ ให้ฟั่มไปข้างหน้านิดนึง นะ แบบนี้นะครับโอเค ครับต่อมาเราก็มาดูข้างหน้านะครับเราจะมาใส่ข้างหน้ากันนะครับว่า มีอะไรหนุนอะไรนำมั่งนะครับ แล้วเราก็จะมีแป้นหนุนนะครับ มีแป้นหนุนหนึ่งตัว ครับกันพลาสติก แล้วก็น็อตบูทนะครับหนึ่งตัวน็อตบูทนะครับ ใส่เข้าไป หนึ่งตัว แล้วก็ใส่น็อตเบอร์10เข้าไปครับ ข้างในผมจะดามไว้นะครับผมดามไว้เรียบร้อยนะครับผมข้างในจะดามไว้ฮะผมดามเรียบร้อยนะครับ ดามแล้วนะวิธีการดามครับดูได้เลยครับผมดามนะครับเนี่ยเราจะดามนะ เราก็ใช้เหล็กนะครับนะเหล็กแบน นะครับงอขึ้นไปรับรูน็อตนะฮะ ดามทั้งสองข้างครับจะได้แข็ง เพราะว่ารุ่นขอบเนี่ยมันต้องดามเพราะว่าหูเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับจะทำให้ยุบและให้เปลือกเสีย นะครับ นี่ นะเราก็จะ ผมพ่นสีดำไปแล้วครับนะมันก็จะมอง เห็นนั่นสักนิดนึงลำบากสักนิดนึงนี่นะ ยันลงไปนี่ครับงอขึ้นมานะครับ ครับเนี่ยนะ เหล็กนะครับผมก็จะทำมาอย่างนี้นะฮะเนี่ยตีงออย่างนี้นะ ตีให้มันงอนะครับ เนี่ยตีงอลักษณะเนี้ย นะเห็นนะแล้วเราก็ใส่เข้าไปหงายท้องแบบนี้ นี่ เราก็จะใส่หงายท้องแบบนี้นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็เชื่อมติดตรงนี้ นะเชื่อมติดกับใต้คอตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็แต้มติดน็อตตรงนี้หน่อยนึง แต้มติดกับตรงนี้หน่อยนึง นะครับมันเป็นสีดำก็เลยมองไม่ค่อยเห็น นะ นี่แหละ ทำลักษณะนี้นะครับแล้วเจาะรู เพื่อให้น็อตผ่านแล้วเราก็ใส่น็อตตัวเมียด้านในอีกตัวหนึ่ง ใส่น็อตตัวเมียด้านในด้านล่างตรงนี้นี่ นะเนี่ยด้านล่างตรงนี้เนี่ยนะ มันก็จะ แน่นนะครับมันก็จะแน่นเราก็มาใส่กันต่อ ข้างหลังครับ ข้างหลังก็แป้นหนุนหน่อยนึง ครับน็อตใส่หนึ่งตัว จริงๆก็ต้องใส่น็อตเลสนะน็อตสแตนเลสนะครับผมยังไม่ได้ทันซื้อมานะครับนะใส่น็อตสแตนเลสจะเหนียวฮะ จะเหนียวดีครับ ดูกันไกลๆเลยครับนี่ มันจะมืดๆสักหน่อยมันย้อนแสง ครับเราก็ใส่ นี่นะครับใส่เข้าไปเลย ปุ๊บ โอเคพอดี นะ ก็ท่าไหนมัน แน่นแล้วก็กลับท่านะครับให้มันได้พอดีพอดี ครับสองจุดนะครับเรียบร้อย จุดที่3ก็อยู่ตรงที่พักเท้านะครับ นี่พักเท้าตรงนี้ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นะ ให้เห็นนะครับ เป็นแบบครอบเข้าไปนะครับแล้วก็ขัน น็อตตัวนี้หนึ่งตัวน็อตข้างล่างหนึ่งตัวนะครับกับพักเท้า นะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย ครับถอดน็อตออกมา ถอดน็อตมา ใส่เลยครับจับใส่เลยนะ ทำไปแล้วก็จะรู้สึกว่าง่ายครับ ง่ายต่อการถอดใส่ นะครับ ยิงบล็อกลมได้เลยครับ แน่นตึ๊บ
นี่ครับ ถ้ามันไม่ถูกสูตรมันก็ต้องกำหัวกับก้นดู นี่ครับคล่องแคล่วว่องไว นี่ ใส่เกียร์ไม่ติดนะครับนี่ ใส่เกียร์ไม่ติดครับ นะโอเคเลย แข็งแรงครับแข็งแรง นี่นะครับเรียบร้อย3จุดนะครับ เรามาดูกันอีกทีหนึ่ง รายละเอียดดีไหม นะครับนี่ ตัวหน้านะครับตัวหน้านะครับที่ผมบอกเป็นประจำนะครับที่เพื่อให้เป็นการถอดง่ายใส่สะดวกนะครับ ก็คือแนวตรงนี้จะต้องขนานกระโชกนะครับนี่ดูใช่ไหม มันจะขนานกระโชกเลยมันจะดูแล้วถอดง่ายใส่สะดวกไม่ติดแฮนด์ นะครับนะไม่ติดแฮนด์ ไม่ติดหัวเข่านะครับไม่ติดหัวเข่าอันนี้คือตัวที่หนึ่งแบบ ครอบตัวหน้านะครับต้องทำเองนะครับตัวนี้ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะครับเพราะว่าผมไม่มีแบบผมก็ไม่สามารถทำให้ได้ ต้องเอาแบบกับรถตัวจริงเลยนะครับ ทำยากอยู่พอสมควรตัวนี้ใช้เวลาครึ่งวันนะครับครึ่งวัน โอเคนี่ตัวหน้าตัวต่อมาคือตัวกลางนะครับตัวกลางของเราก็นี่นะครับแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะฮะใส่ นะแนบติดกับพักเท้านะครับด้านหลังนะครับนี่คอพักเท้าแล้วก็มายึดติดกับ พักเท้าหน้านะครับหน้าขันน็อตติดถอดได้ นี่นะครับเบอร์14ตัวล่างเบอร์12นะครับใช้หูยึดติดแน่นตึ๊บนะครับแน่นนะต่อมาก็เป็นหูหลังนะหูหลังก็ผ่านใต้เบาะมานะครับนะผ่านใต้เบาะมีเว้านิดนึง นะ นี่ เราก็ กุญแจเนี่ยพอดีเลยนะครับ เป็นไง ไม่ออกอ่ะ นะใส่แจไม่ลึกไม่สุด นี่ นะครับ นี่ฮะมันจะมีเว้านะฮะเว้าตรงเนี้ยนะครับเว้า ล็อกกุญแจเนี่ยครับ จะมีเว้าเหมือนเวฟยูบ็อกนะฮะเวฟ100ยูบ็อกอ่ะจะเหมือนกันเลยตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนี่ นะ ไม่เกะกะนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะต้องลุมเข้ามาหน้านิดนึงและข้างหน้าตรงเนี้ยมันก็จะลุมมาข้างหลังนิดนึงมันจะเป็นทรง เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นคู่ขนานเวลาขับขี่แล้วมันจะไม่ล้ำนะครับนะไม้มันจะล้ำนะแล้วตรงกลางก็คือเที่ยงตรง นะครับนี่เป็นอย่างนี้ นะ ลองย้อนดูคลิปหลายๆตัวมาก็ได้นะครับผมทำหลายๆตัวนะฮะผมจะพยายามจะทำให้ได้ทุกรุ่นนะครับจะทำให้ได้ทุกรุ่นเพราะว่าให้ทุกท่านเนี่ยไปทำเองสามารถทำเองได้ซื้อเหล็กทำเองอะไรเองดูคลิปอย่างเดียวไม่ต้องถามผมก็ได้ครับอันนี้คือผมก็บอกให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสทำจะได้ประหยัดเงินนะประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีตู้เชื่อมกันเยอะแยะมากมายหินเจียอะไรก็ถูกๆนะครับ เอาละวันนี้ก็ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ จบไลฟ์รีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณมาก สวัสดีครับ